สวัสดีครับคุณผู้ชมทั้งบ้าน โอ้หน้าบ้านปตท.งามเชียว งานรื้อ ลอก คลองนะครับริม ถนนวิภาวดีรังสิต ทำมาเรื่อยครับ ป้องกัน ไม่ให้น้ำท่วมนะครับ ยาวจนถึงหลักสี่ หรือว่าย้อนกลับดินแดงนะครับ ลงอุโมงค์ยักษ์เช่นเคย พี่น้องครับเนี่ย งานลุกหน้ามาเรื่อยครับ เยอะ กินข้าวแล้ววะ กินข้าวใช่ไหม สายนิรนามพักเที่ยง พี่น้องครับ ช่วง location นะครับ ก็อยู่วิภาวดี64ประมาณนั้น อ๋อนี่ก็วางแผ่น หน้าบ้าน หลายๆหน้าบ้านกัน วางแผ่นให้นะครับพี่น้องครับ แนวยาว โอ้ หลังจากนั้นก็ ขุดดินที่ ขุดขึ้นมานะครับตรงนี้เอาไปสต็อกไว้ แล้วก็วางฐานนะครับข้างล่าง ยิบซ้ำ กันทรุดกันพังนะครับ ให้น้ำไหล สะดวกสบายนะครับ จะได้ไม่ เกิดปัญหาน้ำท่วมในระยะยาว ครับ ใครเจาะปกปักปกปักเฮ้ย <laughs> เจ้า JCB ใช่หรือไม่ โอ้ใช่จริงๆด้วย แบบร้อยยางนี่ครับด้านหน้าเป็นแนวตัด ด้านก้นก็ จะเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยน ปุ้งกีเปลี่ยนตัวแยกหัวแยกนะครับ เจาะ เอาเหล็กออกไปก่อนเสียดาย เป็นงานทำยากเลยพี่น้องครับ ถ้าใช้มุมมามอาร์มสั้นนะครับก็ได้แต่ว่า มันก็จะเหมือนภาษาอีสานบอกว่ามันพอกระเทินนะพี่น้อง ไม่ถึงนะครับความยาวความลึก ก็ต้องเปลี่ยนมุมมามนะครับแล้วก็ปุ้งกีเล็ก ให้แรงกดแรงขุดให้มันพอดีกันนะครับ ไม่ให้มันหนัก ไม่ให้มันเบานะให้มัน balance กันนะครับกับรถ เจ้า CNG นะครับอ๋อไม่ใช่ เจ้า Caterpillar นะครับตัวนี้น่าจะเป็น อะไรอ่ะ 320C นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับสำหรับการรับชมนะครับบ่าวมัสพาเพลิน ตามเรื่องราวนะครับทำคลิปก็ มีหลากหลายพี่น้องครับขอบคุณมากๆที่ให้การติดตามและรับชมครับ เออเฮ้อโอ เออ เออเออ เบาๆหน่อยเบาไม่ได้แล้วเบามัด เข้าหน้ากล้องเต็มๆเลย <laughs> พี่น้องครับ ขุดออกจะใส่ ปูนะครับด้านล่างเป็นปูแผ่นยิปซัม ยังไม่ได้นะระดับยังลึกลงไปอีกประมาณ3.50 เมตร โอ้โห ตกใจ พี่น้องตกใจ มาช่วยกันพี่น้อง ฝนตั้งเขามาพี่น้องครับก็ เริ่มเร่งแล้วครับช่วงต้นเดือนพฤษภา กรุงเทพมหานครปีนี้ฝนเข้าไวครับ ขอให้ฝนดีตลอดปีตลอดกาลนะครับปีนี้ พี่น้องเรานะครับต่างจังหวัดจะได้ ทำไร่ทำนาทำสวนนะครับเกษตรกรทั่วไปนะครับ กรุงเทพเราก็ให้ตกบ้างก็ดีครับจะได้ผ่อนคลาย ในเรื่องนี้ครับอากาศร้อนระอุ มากๆเลยนะครับตอนนี้ ก็คลายร้อนลงบ้างนี่ครับพี่น้องฝนตกเมื่อหลายวันก่อน เอาพี่น้องครับ พอหอมปากหอมคอครับ ดูกันไปเรื่อยๆยังอีกหลายนะครับพี่น้องครับ ทำมาเสร็จถึงแยกเกษตรครับจากแยกเกษตรมาถึง แยก หลักสี่นะครับยังไม่เสร็จนะพี่น้องครับยังเหลืออีกหลายช่วงนะพี่น้องครับทั้งสองฝั่งกันเลย ฝากกดติดตาม เจอกันคราวหน้าครับ เอาข้าวมาให้โชเฟอร์ พักเที่ยงกินข้าว เลยเที่ยงแล้วนะพี่น้อง